สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับโชคลาภวันที่ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับดวงรายปักษ์ สิบหก ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตาม อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ร่วมเป็นผู้มีพระคุณได้ตอนนี้สนับสนุนรายการครับผ่านช่องทางเลขที่บัญชีด้านล่างนี้เลยนะครับจะเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟ ก็ขอขอบคุณและขอรับน้ำใจจากทุกท่านนะครับนะก็เริ่มมี มิตรรักนะแฟนดวงนะส่งเข้ามาบ้างแล้วนะก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับได้ทานกาแฟจะได้มีแรงมา ทำคลิปให้ท่านผู้ชมครับ ชาวลัคนาราศีกุมราศีธาตุลมนะครับ ดาวประจำตัวคือพระราหูเอาวันที่สิบหกตุลาก่อนเลยเพราะว่าวันที่สิบหกตุลาเห็นไหม พระจันทร์กุมลักษณ์ พระจันทร์ทับลักษณ์แบบนี้กุมลักษณ์แบบนี้เนี่ยเวลาสิบ หกนาฬิกาหรือเวลาสี่โมงเย็นเนี่ยนะพระอาทิตย์ขึ้นที่ราศีกันนะครับ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นที่ราศีกันเวลาสิบหกนาฬิกาเนี่ยก็อยู่ที่กุม สวยงามและพระจันทร์อยู่เทวีฤกษ์ด้วย นะเรียกว่าดวงมาถึงแล้วนะชาวลัคนาราศีกุมนะวันเสาร์ วันเสาร์สิบหกตุลาดาวเสาร์เป็นเกษตรเห็นไหม อ่าสวยงามนะครับดาวเสาร์เป็นเกษตรสวยงามบริวารอายุเดชสีดาวสีประจำวันคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์นี่เห็นไหมอยู่ภพกรรมะถูกธาตุครับเขาเรียกว่าอยู่ถูกธาตุอยู่ในราศีพิจิกธาตุน้ำดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำก็ถือว่าสวยงาม ดาวสีมาบ่อย นะ แล้วก็ดาววันก็คือดาววันก็คือวันเสาร์เนี่ยเผอิญดาวเสาร์เขาเป็นเกษตรไง คราวที่แล้วมานะ คราวที่แล้วมานะ เสาร์ถูกไหมอ่าแล้วก็ หนึ่งตุลาเนี่ยดาวสีคือดาวอังคารอังคารก็มาฉะนั้นนี่ดาวศุกร์มีโอกาสนะมีโอกาสสวยงามเลยทีเดียว ลัคนาราศีกุมดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนเห็นไหม แล้วดาวราหูเขาเล็งกับดาวศุกร์ มีโอกาสครับนะมีโอกาสมาด้วยกัน คู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่น่าจับตามอง อ่าท่านอาจจะเล่นแร่แปรธาตุได้นะบางทีอาจจะเป็นสองตัวสามตัว อาจจะมีเบิ้ลมีหามมีอะไรได้นะ อ่าหกแปดหก แปดหกแปด แปดแปดหกอะไรอย่างเงี้ยลองดูนะอาจจะสวยงามนะครับอ่ะชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้เนี่ย ทีนี้อีก ดวงหนึ่งที่ดูแล้วน่าจะมีโอกาสก็คือพระจันทร์ครับเพราะว่าพระจันทร์กุมลักษณ์ และที่สำคัญก็คือดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เขาจะมาด้วยกันครับ มาด้วยกันมาตลอดแยกกันมาบาง บางครั้งอยู่บนบางครั้งอยู่ล่างบางครั้งซ้ายขวาหน้าหลัง อ่าอันนี้สำหรับผู้ที่ซื้อสลาก ใช่ไหมจะสามตัวหน้าสามตัวหลังเนี่ยมีโอกาสลองดูนะลองลองดูเพราะเขามาด้วยกันตลอดมาตลอดเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาคู่กันอาจจะแยกกันมาแต่สวยงามนะเนี่ยถือว่าโอเคนี่คือดาวที่ดูดีในดวงชะตาถือว่าเป็นดาวโชคลาภที่สามารถที่จะ ลองเสี่ยงได้นะครับลองเสี่ยงได้นี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในช่วง สิบหก ตุลาดูดีอ่ะ คือเด่นที่สุด ก็คือเรื่องโชคเพราะว่าพระจันทร์ทับลักษณ์แล้วเวลาประสงค์ก็คือเวลาของเนี่ยอยู่ที่ราศีกุมเลยฉะนั้นมีโอกาส และดาวพฤหัสก็เป็นดาวการเงินใช่ไหมมีโอกาสดาวพฤหัสเป็นดาวลาภะใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมพฤหัสก็ดูดี นะก็ลองพิจารณาดูนะลองพิจารณาดูเนี่ยคู่นี้ ศุกร์กับราหูพฤหัสกับเสาร์นะแล้วก็พระจันทร์ก็ลองมาผสมปนเปลองลองดูนะครับอ่ะ ประมาณนี้สำหรับเรื่องของดวงดาวที่จะบอกซึ่งตัวเลขในการที่จะมีโชคมีลาภสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะ ประมาณนี้ อ่าสวยงามนะครับ อ่ะทีนี้มาเข้าสู่ เรื่องดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมนะ สิบหกพระจันทร์อยู่นี่สามสิบเอ็ดพระจันทร์มาอยู่นี่เนี่ยเล็งลัก นะ ดาวเสาร์ดาวพฤหัสอยู่วินาศไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยววันที่แปดพฤศจิกายนพฤหัสจะ ขยับเข้ามาทับลักแล้วสวยงามแล้วสวยงามแล้วนะพฤหัส ทับลัก ก็เป็น องค์เกณฑ์ นะเป็นองค์เกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ณระสุริยะเรืองรังสีโสละชีวะมีครบถ้วนสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์แม้แต่องค์เดียวยศนั้นนาพันเห็นไหมดาวพฤหัสจะย้ายเข้ามาแปดพฤศจิกายนอยู่ยาวไปเลยนะอยู่ยาวถึงปีหน้าครับไม่ต้องกลัวพฤหัสทับลักษ์แล้วก็เนี่ยราศีนละราศีเนี่ย ถือว่าเป็นโชคใหญ่ ดีเลยทีเดียวดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเขาอยู่เป็นเกษตรอย่างนี้ปลอดภัยไม่ต้องกลัวนะ หนุนหลังถือว่ามาแบ็คหลังไม่ได้เสียหายอะไรส่วนดาวประจำตัวของท่านก็คือพระราหูก็ยังโอเคอยู่ยังอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ให้คุณหรือให้โทษอะไรนะครับวุ่นวายอาจจะวุ่นวายในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในเรื่องของที่อยู่อาศัย ถ้าใครที่ทำธุรกิจอสังหาจะวุ่นวายหน่อยแค่นั้นแหละหรือคนที่กำลัง คิดจะซื้อบ้านคิดจะซื้อรถคิดจะวางหลักฐานเกี่ยวกับที่ดินอะไรต่างๆนานาเนี่ยอาจจะมีความวุ่นวายแต่ก็สามารถผ่านไปได้ได้ดีรอหลังวันที่แปดพฤศจิกายนแล้วกันนะแต่ช่วงนี้ก็เรียกว่าวางแผนกันให้ดีแล้วกันถือว่าโอเคดวงชะตาดี เนี่ย เดือนที่ผ่านมาดาวตกมรณะเยอะมากนะแต่ข้อดีก็คือดาวพุธของเขาเป็นเกษตรไง ดาวเจ้าเรือนเขาเป็นเกษตรอยู่ทีนี้สิบแปดตุลาครับพระอาทิตย์ย้ายเข้ามาราศีแกนทวารนี่สวยเลยนะตรีโกณถึงลัคนานะตรีโกณถึงลัคนาอาทิตย์คืออะไรปัตตนินะการเจรจาติดต่อเข้ามาตรงนี้อยู่ภพสุภะการติดต่อมันจะเริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามี ได้คู่ นะคำว่าคู่นี่อย่าเพิ่งตีความว่าแค่ คนรัก สามีภรรยาเท่านั้นคู่หมายถึงคนที่เราติดต่อเจรจาด้วยเข้ามาอยู่ภพสุภะหมายถึงสนับสนุน ส่งเสริมอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับและดาวอาทิตย์เป็นนิดใช่ไหมอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวครับดาวอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟมาอยู่ในเรือนธาตุลมส่งเสริมกัน ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาดาวอังคารวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาย้ายตามเข้ามาอยู่ภพที่เก้าอันนี้ก็ไม่ได้เสียหายเพราะดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมอยู่ ราศีธาตุลมแม่ธาตุดีอีก นะเห็นไหมดาวศุกร์เนี่ยดาวธาตุน้ำมาอยู่ในราศีธาตุน้ำไม่เสียหายดาวพฤหัสดาวธาตุดินมาอยู่ในมังกรธาตุดินเนี่ยเขาเรียกว่าดาวอยู่ถูกธาตุ คำว่าถูกธาตุเนี่ยมันต่างมันดียังไงมันดีคือถ้าเกษตรเนี่ยหมายถึงว่าเขาอยู่บ้านตัวเอง มีความมั่นคง อ่าแต่การที่ดาวไปอยู่ถูกธาตุแน่นอนไปอยู่ในราศีอื่นที่ไม่ใช่บ้านของตัวเอง มันก็คือไม่ใช่บ้านของตัวเองแต่การที่ไปอยู่ถูกธาตุเนี่ยเหมือนกับการไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจไปอยู่ในที่ที่เราชอบสะดวกสบาย เหมือนเราไปตากอากาศอ่ะ เนี่ยดาวศุกร์ดาวธาตุน้ำถูกไหมไปอยู่ในราศีธาตุน้ำก็เหมือนกับเราไม่ได้อยู่บ้านที่กรุงเทพ แต่เราไปอะไรไปทะเล มาไปพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยดาวพฤหัสดาวธาตุดินใช่ไหมไปอยู่ในราศีธาตุดินเนี่ยเข้มแข็ง ก็เหมือนกับไปเที่ยวภูเขาเออถูกไหมคนที่ชอบเที่ยวภูเขา และได้ไปอยู่ไปพักผ่อนบนภูเขาบนดอยบนภู รับไอหมอกรับอากาศยามเช้ามันก็มีพลังงั้นไม่ได้เสียหาย ไม่ได้เสียหายถูกไหมครับเนี่ยโอเคเลยเนี่ยดาวอังคารก็เข้าธาตุลม ถูกธาตุของตัวเอง นะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับนะ เนี่ยแล้วก็จะย้ายพ้นจากภพมรณะแล้วเหลือแต่เพียงดาวพุธซึ่ง จะอยู่ถึงวันที่สามสิบตุลาซึ่งไม่ได้เสียหายอะไรเพราะเขาเป็นเกษตรเจ้าเรือนของเขาเออเนี่ยนะชาวลัคนาราศีกุมก็ได้เปรียบ ก็ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ต้องต่อสู้แข่งขันวางแผนให้ดีแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะยิ้มและสบายแล้ว ใช่ไหมครึ่งเดือนหลังมาเนี่ยมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู อ่าเรื่องการงานเป็นยังไงดาวการงานก็อังคารอังคารเข้าธาตุลมเห็นไหมการงานมันก็คล่องขึ้นเพราะลมดาวธาตุลมเข้าราศีธาตุลม มันคล่องขึ้นมันสบายขึ้นการเจรจาติดต่อการประสานงานราบเรียบ อ่าสวยงามครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคือราศีกุมเนี่ยโชคดีมาหลายหลายรอบแล้ว สองสาม ปีที่ผ่านมาอย่างที่ผมเคยย้ำมาตลอด มันจะมีเสียบ้างดีบ้างเป็นเป็นจังหวะทั้งช่วงเดี๋ยวกลับมาดีอีกเดี๋ยวเนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดนะฉะนั้นก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีของดวงชะตาครับไม่ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวถือว่าโอเคแล้วก็ยังก้าวหน้าต่อไปอย่างสวยงามต่อไปอีกปีสองปีไม่ต้องกลัวนะ ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมครึ่งเดือนหลังสิบหกตุลาถึงสามสิบเอ็ดตุลา โอเคเลยนะเงินทองก็เก็บให้ดีสะสมนะพยายามก็เรียกว่าจัดสรรให้ดีเดี๋ยวจะมีโชคดีโชคลาภเข้ามาหานะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับตอนนี้ก็อย่าลืมร่วมเป็นผู้มีพระคุณได้สนับสนุนรายการเลขที่บัญชีด้านล่างแล้วก็แค่กดแชร์กดไลค์ให้ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ